ใส่ไปเลยอืม เพราะมันมีหม้อเป็นหม้อไฟ อืม สวัสดีครับเพื่อนๆครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ วัน คริสต์มาส
คริสต์มาส
แต่ว่าครูตั๊กไม่ว่างครูตั๊กไปงานขาวดำมา เราก็เลยต้องนัดทานข้าวเย็นกัน มาที่ร้านนี้ครับเราเคยมาแต่ตอนเช้าๆกลางวันกลางวันเนาะ มาร้านเจ๊แดงกันครับไปเข้าไปครูตั๊กไป อืมเขา ตกแต่งบรรยากาศ มีต้นคริสต์มาสมี กวางเรนเดียร์ด้วย อ่ะเดี๋ยวไปทาน อาหารไทยๆกันเนาะ นี่ครับ อืม เราเคยนั่งตรงนี้ไหม ไม่เคยเราเคยนั่งแต่ตรง อ่ะ เออ ดูสิเขามีอาหารแนะนำ
อาหารแนะนำ
อืม ดูสิ
ห่อหมกผัดชะอมกุ้งไข่เค็ม
อาโด อาโดเปิดดูสิโดจะสั่งอะไรโดดูสิ
อ้อม ลวก
เมนูใหม่ปูม้านึ่ง หม้อแกงครับอันนี้ขนมปลากระพงลุยสวน แต่ที่นี่เมนูเขาสวยมากเลยอะ เปิดไฟนิดนึง คุณตั๊กบอกอยากกินขนมจีนเหรอ
จะยังไงขนมจีนค่ะ
บอกว่าร้านขนมจีนที่มีมากกว่าขนมจีน
อืม
โอ้เขาถ้ามาตามปกนี่อลังการ ก็สั่งขนมจีน
อืม
แล้วก็
น้ำยาปูนั่นแหละ
แล้วโดโด้เขาก็กินเขียวหวานไม่ใช่เหรอ
มีเขียวหวานไหม มีนี่นะ
เออก็ก็สั่งชุดน้ำยาปู แต่ว่าให้ให้ให้มีเขียวหวานมาหน่อย
ขนมจีนเขียวหวาน อ่าเขียวหวาน
เออดูซิ น้ำยาปู
แล้วก็เขียวหวานนี่
ถ้าเป็นชุดถ้าเป็นชุดมันก็ทานได้สองสามคนเนาะ
อ่าได้
และเขียวหวาน
เขียวหวานด้วย
อืม โอเคเดี๋ยวสั่งเขา
เขียวหวานไก่
โดกินขนมจีนแกงเขียวหวานนะ
แล้วกินกินกินแกงเขียวหวาน
เขามีเขียวหวานอะไรบ้างเขียวหวานไก่แล้วกันเออเขียวหวานไก่
เขียวหวานไก่
แล้วก็สั่งอะไรมาทานอะไรสักอย่างหนึ่ง มาแก้มกับขนมจีนได้อ่ะ อ่ะวันนี้ Jingle Bell แต่ว่าแต่ว่าคนคนเต็มคุณมองไปข้างหลังเต็มไหมยังคน เต็มหมดทุกโต๊ะแล้วเนาะ เราเข้ามาก็มีรถออกไปแล้วก็นี่
มาเป็นหมู่คณะ
เต็มหมด ใช่ วันนี้รถติดมาก รถติดมาก เมื่อกี้โดโด้เขาเปิดเมนูเขาบอกเองใช่ไหม ทีแรกนึกว่าจะสั่งขนมจีนแกงเขียวหวานให้โดโด้
ขนมจีน ขนมจีนหวาน
แต่แต่โดโด้สั่งอะไรเมื่อกี้นี้
ขนมจีนหวานไก่
ไม่ใช่โดโด้สั่งอะไร
คิดถึงบ้านกรุงเทพกระโดดคำ
โดสั่งมาม่า
มาม่าต้มยำ
เออ โดโดเปลี่ยนจากเขียวหวานเป็นมาม่า
นี่นี่
สั่งเอง
ไม่ใช่
ครับขนมจีนของเรามาแล้วครูตั๊ก ทานหมดไหม อ่ะเอาไว้ใกล้ๆครูตั๊ก
คิดถึงบ้าน คิดถึงบ้าน
เออแล้วก็ นี่อันนี้เป็นเส้นขนม แล้วอันนี้ก็
อ๋อ
เป็นตัว น้ำยาปู นี่เปิดมาควันฉุยเลยครับ น้ำยาปู ไอ้คุณตั๊กถ่ายรูปภาพนิ่งกัน ส่องสายไฟให้ ฝ่ายภาพนิ่งทำงาน อืม จัดวางอย่างนี้ครับนี่ คุณตั๊กจะได้บริหารจัดการ หอมฟุ้งเลยฮะเขาจัดมาดีเขามีเวลาหยิบก็มีนี่ฮะ ที่คีบผัก ทองคำ คุณตั๊ก จัดเลย เอาเลยทานเลย ทานไม่หมดเอาห่อกลับบ้านนะเนี่ย แต่เรากินกันสองคนอ่ะ ให้คุณตั๊กจัดให้อ่ะ จัดให้ผมด้วย
เอา
แต่เดี๋ยวพี่โอโดมีของพี่โอโดแล้วมาม่า เอาอันเดียว เอาทีละ เออแล้วแต่ เอาผัก จัดผักจัดอะไรให้เรียบร้อย อืม ใช่ วันนี้จะกินอร่อยแน่เลยภรรยาจัดให้ พี่โดลองพี่โดโดนะ พี่โดโดทาน ต้มยำมาม่า ไข่ลวก ไข่อะไรออน ไข่อะไรนะ อ่ามาแล้วกุ้งมะขาม เฮ้ยเราไม่ได้สั่งข้าวไม่ใช่เหรอ สั่งฮาสั่ง นี่ฮะ อันนี้มาแล้วครับ กุ้งซอสมะขาม น้ำโชกโชก คุณผมขอ
ชีวิต
ผักอาผักดองได้แล้วโอเค อย่างอื่นเดี๋ยวหยิบแก้มเอา
นี่จ้า
นั่นแหละผมชอบไงรู้ใจ รู้เลยใช่ไหมว่าจะเอ่ยแล้ววันนี้ มาแล้วใบเหลียงครับ อันนี้ครูตั๊กสั่ง ภรรยาตักให้ น่าทานมาก อ่ะใบเหลียง ใบเหลียงนี่ใบเหลียงให้เพื่อนๆดูใกล้ๆ
เออ
ฝ่ายภาพนิ่งดำเนินการ ต้องขออภัยภรรยา เราชอบทานชกโชก นี่เพื่อนๆปูนี่นี่เมื่อกี้มันนอนก้น ปูเป็นตอนๆนะนอน นอนอยู่ข้างล่างคุณเอาปูไปอีกนี่ ปูอยู่ข้างล่าง
เพื่อนมาทานด้วยกันนะคะ
เพื่อนๆมาทานด้วยกันครับ ของโดโดมาที่หลังทุกทีเลย โดโดออเดิร์ฟด้วยใบเหลียงผัดไข่ดีแล้วล่ะ หัดให้กิน หัดให้กิน ผัก กุ้งกุ้งซอสมะขามโดก็กินเป็น ขนมจีนเขา ม้วนมาก็จริงนะแต่เขาเป็นแบบ ทั้งจับเลยอ่ะแล้วก็มามาม้วนใหม่ เป็นทั้งจับเลยแล้วมาม้วนใหม่อันใหญ่มาก
อืม มาม่าต้มยำมาม่าต้มยำ
เดี๋ยวรอสักครู่ ประท้วงแล้วคุณ มาม่าต้มยำ
มาม่าต้มยำ
ของฉันทำไมยังไม่มา
อืม จากแดง พริกโชย
กิน
จังหวัดฉะเชิงเทราไม่พักนครปฐม
เมนูอาหารไทย แนวปักใต้ ฉลองวันคริสต์มาสครับอาโดกินใบเหลียงไปก่อน มาช้าก็ดีแล้วโดโดจะได้ กินผักนี่
อืม
เนื้อปู เอาน้ำปลาไหม
เนื้อไป
เอาน้ำปลาพริกไหม เอาไหม อืมกินใบเหลียงไป มาม่าเขาต้มอยู่ลูกรอสักครู่นะ
อ่า ไป ได้
อืม กินคำใหญ่ๆให้สะใจ อืม อืม มา อืม อืม ใบแมงลักมาโรยหน่อย ใบแมงลัก
จังใดจังใด อืม
เดี๋ยวพ่อบอกเขาให้ว่ามาม่ายังไม่ได้
อืม
ข้าวก็มาแล้วนะฮะ อืมกินใบเหลียงผัดไข่ไป เดี๋ยวเดี๋ยวน้องเข้ามาเดี๋ยวพ่อจะลองถามเขาดู อืมเนื้อปู
อืม
ไปเต็มเต็ม
อืม
ก็มีไข่เจียวปูก้อนแบบตุ่มๆสะใจนะเพื่อนๆ
อืม
เอาไว้วันหลังนะ
อย่างอาดง
ที่นี่เขา น้องครับ ไอ้มาม่าต้มยำยังไม่ได้สั่งเลยครับ วันหลังนะที่จริงมาครั้งแรกเราก็สั่งแกงส้มใช่ไหมคุณแกงส้มที่นี่เขาอร่อยมากเนาะ แกงส้มเขาอร่อยมาก
ต้อง
ถ้าวันหลังมานะ เดี๋ยวเพื่อนอาจจะย้อนไปดูคลิปนะผมสั่งแกงส้มอร่อยมาก แล้วก็ ถ้าสั่งไอ้ไข่เจียวปูมาเจียวแกงส้มจะสุดยอดเลย
อืมต่อไปนะ
ขอหยอด น้ำยาหน่อย ก็ให้ขนมจีนมาเยอะกว่าน้ำยาเนี่ย ว่ามัน
อืม
เรารอใจเย็นนะครับ
เดี๋ยวนะ
กินกุ้งไหมกินกุ้งก่อนไหม กุ้งก่อนไหมกินเป็นไหมกุ้งเอากุ้ง ตักลองเอากุ้งให้พี่โดโด้ดิ
เออ อืม
อืม
อืม อืมอืม
นัวมากอ่ะ
อ่ะอืมอื
เพื่อนๆอาจจะเห็นว่าเหมือนกับ
ม มีกินข้าวต้ม
น้ำน้ำยาเขา
อืม อืม
น้อยแต่จริงๆเขาเข้มข้นแล้วเขาเคลือบไปกับ เส้นเนี่ยเขาเคลือบไปกับเส้น ก็เลยเหมือนกับ น้ำไม่ค่อยเจิ่งเท่าไหร่นะแต่ มันเข้มข้น
เออ ตอนนี้ อืม มา มีตาเตอร์
อืมโดนลองสักครู่นะใจเย็นๆลูก เติมผักก็เติมน้ำยาหน่อย ครูตั๊กเอาขนมจีนอีก สั่งมาแล้วต้องรับผิดชอบ
อืม ผมกินน้ำจ้า น้องนะ อืม อืม นะฮะ ดู เนื้อเอาเอาคือ เอา จังหวัดฉะเชิงเทรา จังหวัดฉะเชิงเทราไว้พันหลวงพ่อโสธร
อืม
ติดต่อไปไหม
อืมกุ้งสิ
อืม
มันเป็นไหม
นะ
กุ้งซอสมะขาม
อืม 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 ไออืม อ๋อ
ผมอิ่มขนมจีนแล้วครูตั๊กกินอะไร
นี่ อ๋อ มา ทุกคน
อืม เราจะทานกุ้งซอสมะขามต่อครับ อ่ะมาแล้วครับของพี่โดโด้ อันนี้ยังไง น้องน้องใส่ให้เลยได้ไหมหรืออ๋ออ๋อมันมีอยู่แล้ว
อ๋ออันนี้มันเอามาไว้เติมเพิ่มครับ
เอาไว้เติมใช่ไหม
ใช่จะใส่ไปเลยก็ได้ครับ
ใส่ไปเลยใส่ไปเลย ใส่ไปเลยอืม เพราะมันมีหม้อเป็นหม้อไฟ อืม สงสัยต้องน้องมีเป็นเป็นเป็นถ้วยแบ่งไหม นี่ฮะเดี๋ยวถ้วยแบ่งให้พี่โดโด้ก่อน เดี๋ยวตักเป็นถ้วยแบ่งให้พี่โดโด้ อืม มาแล้วครับเพื่อนๆเดี๋ยว มะนาวออกก่อน นะ เดี๋ยวเดี๋ยวชิมแล้วชิมแล้วค่อย บีบลงไปครับ ขอชิมก่อนนะ ว่ารสชาติเป็นไง อืม
รสชาติเป็นไงโอเคไหมโอเคโอเค
ไม่ต้องบีบเลยมะนาว
เออเปรี้ยวเลย
โอเคแล้ว อืมครับ อืมเขามันเป็นทะเลอ่ะ มันเป็นทะเลอ่ะโดโด้กินอะไรเป็น ก็มีหมูอ่ะตักหมูหมูให้พี่โดโด้ ตักหมูหมู คุณครับ โดจะถนัดหมูถนัดกุ้งเนาะ โดหยิบน้ำปลาให้แม่ทำช้าๆอย่าให้หกอ่าเก่งมาก อืม อืมเส้นกำลังดีเลยครับเพื่อนๆ
ดีดี มาม่า มาม่า
ก็เอาไข่ให้ไข่ ไข่ลงไป อืม แล้วก็มีอะไรอ่ะอันนี้อะไร อันนี้กุ้งอ่าโดโด้ก็ทานกุ้ง ปลาหมึกลงไปด้วยแล้วกัน โดก็ทานใช่ไหมคุณปลาหมึก กุ้ง กุ้งต้มยำเขาน้ำข้นมากเลย น้ำซุป น้ำซุปอ่ะโดทาน ทานเลยครับ ทานเลย อ่าทานเลย
รอรอก่อนนะแป๊บนึง
เอานี้อันนี้ซ้อนอันนี้ซ้อน อืม มะนาวไม่ต้อง เรายังไม่กินใช่ไหมเดี๋ยวถ้าจะกินแล้วก็เอาตัวใหม่ตัวนี้พ่อเอามาชิมก่อน ชิมกุ้ง อืม ไม่แล้วจ้ะ ครัวปิดที่นี่ครัวเขาปิดสองทุ่ม น้องเขามาถามว่าเอาอะไรเพิ่มไหมคงไม่แล้วแค่นี้จะไม่หมดเลยเนี่ย ครูตั๊กเหมานะใบเหลียงครูตั๊กก็สั่งนะ
เดินตลาดดีกว่า
<laughs> เอาใบเหลียงลงไปในนั้นเหรอ ร้อนอยู่รอก็ได้ถ้าถ้ายังร้อนก็รอหน่อยก็ได้ อืม อืม
อืม
ใส่
อืมซอสมะขามอร่อยมาก อืม หัวกุ้ง
เม็ดอม อืม อืม
ในซอสมะขามเขาเหมือนกับ มีอะไร กระเทียมเหรอ เหมือนผมเคี้ยวโดนอะไรที่มันกรอบๆมันๆซอสมะขามเขาไม่ได้น้ำเจิ่งนะฮะแต่ว่าน้ำเขาข้นแล้วก็ เคี้ยวโดนกระเทียม อืม อืม กุ้งเข้ามาอย่างกรอบอ่ะ ถ้าใคร
ลืมน้ำเปล่าน้ำเปล่าไม่เอา
ถ้าใครชอบกรอบๆก็ สามารถ เคี้ยวไปได้เลยนะไอ้ตรงขากุ้ง หรือหางกุ้งเนี่ย เนี่ยตัวที่มาเนี่ย ผมแทบจะกินทั้งตัวเลยเนี่ยโอ้ อืม เคี้ยวได้ทั้งตัวนะกุ้งอ่ะคุณ
อร่อย
อืม กุ้งแบบกรอบมากอ่ะ แทบจะเคี้ยวได้ทั้งตัวเนาะ แต่ว่าก็ ค่อยๆทานไป
อร่อย
กุ้งอร่อย เมนูนี้เรามาสองครั้งเราไม่เคยสั่งสั่ง แต่ว่าเปลือกตรงลำตัวเขาเอาออกให้ อืม อร่อยมาก อืม
ต้มยำ
คุณตั๊กก็ช่วยทานได้ไหมลองชิมดู ว่า อร่อยมากอะชิมแล้ว รสชาติพอดีเลย มะนาวนี่เหมือนกับเป็นเครื่องประดับมาเลยไม่ต้องบีบ
เราอาจจะไม่นะ มันไม่ เออเราแป๊บนึง ยัง
เด็กแสดงว่ากุ้งนี่กินกินทั้งตัวนะเนี่ยผมเนี่ย หัว
ออกไปแล้ว ร้อนนะครับ
อืม
อืม ไก่
ปล่อยนะลูกมันร้อนนะ
ถอยก่อนนะแขนไปโดน โดโด้ชอบกรอบ
เดี๋ยวชิมสิ
อืมชิมเลย เข้มข้นนะ รสชาติเข้มข้น
ต้มยำนะ
อืมต้มยำต้มยำน้ำข้น
ต้มยำน้ำข้นของมาม่าใส่
โดโด้ชอบกรอบๆนะ เพราะว่าไอ้ซอสมะขามที่ร้านเขามีความกรอบๆแต่ว่าไม่หวานมากนะเขาละมุนละมุน มะเขือ มะเขือมาทาน โดไม่กินกุ้งแต่โดกินซอส ซอสเขาอร่อยกรอบ
ซอสมะขามอร่อย
ใช่ ครูตั๊กไม่กินหัว เกลี้ยงนะเกียวโดเหมาคนเดียว อร่อยมาก อืม เกลี้ยงฮะนึกว่าจะต้องมีการใส่ถุงกลับบ้านแล้ว มีแต่น้ำยาปูคุณตั๊กนี่แหละ ไป งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเราเก็บตังค์แล้วครับกลับบ้าน เรียกเขามาคิดตังค์นะครับ เกลี้ยงครับ เรามาถ่ายภาพ บรรยากาศ วันคริสต์มาสหน่อยนะครับ เขาประดับ ต้นคริสต์มาสไว้ สวยงาม เป็นการฉลองวันคริสต์มาสของบ้านโดโด้พาเที่ยวนะครับเพื่อนๆเซอร์ไพรส์ไหม เทศกาลฝรั่งแต่กินอาหารไทย เจอกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ โดครับสวัสดีครับบ๊ายบายสวัสดีครับ เจอกันคลิปต่อไปนะครับเพื่อนๆครับฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องโดโด้พาเที่ยวด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าอยากให้ค่าขนมน้องโดโด้ก็สั่งซื้อผลิตภัณฑ์หรือว่ากดลิงก์เข้าไปที่ Shopee นะฮะแล้วก็สั่งสินค้าของท่านผ่านทาง ช่องของโดโด้พาเที่ยวน้องโดโด้ก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นครับ บ๊ายบาย